คำเตือน ไม่ควรปฏิบัติตามหากยังไม่ศึกษาทำความเข้าใจให้ถ่องแท้เป็นเพียงเรื่องราวจากความเชื่อส่วนบุคคลไม่สามารถพิสูจน์หรือรับรองผลใดๆได้ทั้งสิ้น หากไม่รบกวนเกินไปกรุณากดติดตามช่อง SAREE CHANNEL ก่อนรับชมคลิป ขอบคุณครับ แค่เป่าสาวก็เพ้อหา สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ขอมานำเสนอคาถาเสกเป่าด้วยปากเปล่า ท่านว่าเสกหนุ่มก็ได้ เสกสาวก็ดี เสกใส่ตัวสะเทือนถึงหัวใจ อันนี้ตำรากล่าวเอาไว้ บทคาถามีอยู่ว่า โอม รำเพย มหารำเพย พระพายเจ้าเอ๋ย รำเพยพัดไปต้องหัวใจ หฤทัยรำจวน พระพายพัดชวน พัดกวนใจมานิ่งอยู่ไม่ได้ ร้องไห้โหยหา มาเร็วมารา มาร่วมมารัก มาสู่มาสมมาชมมาทัก มาแนบเนื้ออ่อน มานอนเหนือตัก มารักเร็วรา จิตตินิมิตตาสมาคะมะ อิมังจิตติพันธนังอธิฐามิ อิมังกายพันธนังอธิฐามิ อิมังองคะพันธนังอธิฐามิ ท่านว่าท่องให้ครบ3จบเป่าให้โดนตัวอีกฝ่าย เขาจะมีจิตใจมารักเราเป็นแน่แท้ คนที่ฉลาดคือคนที่ใช้มนต์คาถาแล้วชาวบ้านเขาไม่รู้เรื่อง พระมนต์เทพลำเพยนี้ใช้ให้ถูกทิศถูกทางลม เป่าโดนคนที่หมายตา จะโดนคนอื่นบ้างก็ไม่เป็นไร เพราะเราหมายตาคนไหนก็เห็นผลกับคนนั้น แต่ก็นะ ก่อนจะไปเป่ามนต์ใส่ใคร แนะนำว่าควรดูแลสุขภาพช่องปากด้วยนะครับ อันนี้ข้อควรปฏิบัติ และสำคัญไปกว่านั้น เขาไม่ได้ให้เราไปเป่าใส่ตัวบุคคลโต้งๆนะ มันจะผิดสังเกต มันจะดูไม่เหมาะสม การเป่าก็ควรจะมีเทคนิค ทำยังไงก็แล้วแต่ อย่าให้เขารู้ตัว อย่าให้คนอื่นสังเกต จะดีที่สุด แต่ผู้เล่าอยากจะแนะนำว่าคาถาใดก็แล้วแต่ หากขาดจิตสมาธิ ไม่รู้จักเคารพครู ไม่เคยแม้แต่จะสวดมนต์ไหว้พระทำบุญ หรือห่างไกลกับคำว่าเจริญสมาธิ ผู้นั้นจะท่องบริกรรมคาถาสักร้อยจบพันจบ มันจะไม่เกิดผลอะไร คนท่องไม่รู้จักคุณค่า คนท่องไม่ศรัทธาไม่นับถือ มันก็ไม่มีประโยชน์ อันนี้ทุกคนเข้าใจเนาะ และคนส่วนมากก็ มักจะมองข้ามจุดนี้ไปทั้งสิ้นเลยนะครับ ตำรายังบอกอีกว่าวิชานี้ถ้าอยากให้ได้ผลชะงัก ท่านว่าให้ใช้ใบตองกล้วยตานี แล้วก็ทำการบัดพลีให้ถูกต้องตามขั้นตอนพิธี หลังจากที่เราได้ใบตองกล้วยตานีมาแล้ว ก็เขียนชื่อของคนคนนั้นน่ะ ไม่ว่าหญิงหรือชาย คนที่เราหมายตานั่นแหละ ลงบนใบตองกล้วยตานี จากนั้นก็ให้เขียนชื่อเราทับลงไปตรงนั้น ทับชื่อเขาอีกที จากนั้นครูบาอาจารย์ท่านก็จะจานยันสามมุม ล้อมรอบชื่อเอาไว้นะ จานยันให้ครอบชื่อเอาไว้ เสร็จแล้วก็ม้วนเป็นมวนบุหรี่ สมัยก่อนถ้าใส่ยาเส้นลงไปด้วย คนก็จะไม่สังเกตว่าเราทำอะไรกับสิ่งไหน ก่อนใช้ก็ให้ปลุกเสกด้วยคาถาพระมนต์ลำเพยนี้3จบ การพ่นก็ควรจะอาศัยแรงลมช่วย จะเป็นการดีที่สุด เขาจะได้ไม่รู้ตัว คนอื่นเขาก็จะได้ไม่ผิดสังเกต หากโดนตัวคนอื่นก็ไม่เป็นไร หากโดนตัวเขาอีกฝ่ายก็จะมีจิตมีใจให้กัน จนอดรนทนไม่ได้ ต้องหาวิธีมาใกล้ชิดเรา แต่การจะไปทำอะไรตรงนั้น เราก็ควรจะมีเทคนิค มีความชาญฉลาดเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเดินไปตรงๆไปพ่นใส่หน้าเขาอย่างนั้น อาจจะได้ฝ่ามือกลับมาแทน แทนที่จะได้ความรัก แต่จะได้ฝ่ามือมาแทน อันนั้นเราต้องคิดก่อนนะ บางคนบอกว่าโอ้ใครจะไปทนได้ใครจะไป เขาก็ไม่ได้บอกว่าให้คุณไปพ่นใส่เขาตรงๆ ถ้าเราไปยืนเหนือลม เราก็ต้องกะระยะว่าสิ่งนี้จะไปถึงเขาได้ไหมเนี่ยเราต้องกะระยะเอาเองนะตรงนี้นะ เราควรปรับใช้ในหลายๆด้านนะครับ เพราะสมัยนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อน การจะไปพ่นควันใส่ชาวบ้านเขาในสถานที่สาธารณะ มันอาจจะไม่ถูกต้อง เราอาจจะโดนคดี เราอาจจะโดนปรับก็ได้ ตรงนั้นมันเป็นเรื่องของกฎหมายยุคสมัยใหม่ที่เปลี่ยนไป ขอให้ทุกท่านโชคดีมีลาภผลสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ต้องเงินทองอย่าได้ขาดความวินาศอย่าได้มี ขอให้พ่อแต่แนวดีๆนำตอนอยู่ทรงให้ฟ้าดงแดนแก้วแคล้วคลาดป่วยภัยบ่ว่าอยู่ทิศทางใดก็ให้มีแต่พวกพ้องและบริวารศัตรูหมู่พานให้เราตายหมดเกลี้ยง ขอความโชคดีมีสุขจงอยู่คู่ทุกท่าน สวัสดีครับ